รถยนต์ เอ็ม พี วี Mitsubishi Space Wagon ซื้อรถยนต์คันนี้ได้ในราคารถเล็กไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเมย์ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็มีรถยนต์นะคะ เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่งนะคะ มานำเสนอคุณลูกค้านะคะ กับคันนี้เลยค่ะ Mitsubishi Space Wagon สองจุดสี่ จี ที Limited Edition นะคะ คันนี้นะคะเป็นปี สองพันหก นะคะ แต่ว่าถึงปีเขาเนี่ยจะต่ำลงมาสักหน่อยนะคะ แต่ว่าสภาพแล้วก็คุณภาพของเขานะคะ ก็ยังคงความเป็น Space Wagon อยู่นะคะคันนี้นะคะ ราคาที่นี่นะคะ ขายเพียง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเป็นราคาที่จับต้องได้แน่นอนนะคะ ได้รถยนต์เจ็ดที่นั่งด้วยนะคะ คันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นนะคะ สี่พัน ปลายๆเท่านั้นนะคะ ลูกค้าผ่อนถูกนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวถัดไปนะคะ เมย์จะพาไปชมตัวรถค่ะ ว่าคันนี้มีอะไรมาบ้างค่ะ ตามเมย์มาเลยกระจังหน้านะคะ
คันนี้นะคะ
แต่งโลโก้แบรนด์มิตซูเป็นแบบโครเมียมมานะคะ ไฟหน้าของเขานะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนส์นะคะ ด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์หน้าสองจุดด้วยกันนะคะ คันนี้นะคะ มีสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตหลัง สเกิร์ตข้างรอบคันเลยนะคะ ลูกค้า ถัดมานะคะ มาดูตรงที่ล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กนะคะ ลูกค้า แม็กขอบสิบเจ็ดนะคะ ลูกค้ากระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้า ปรับพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ มือจับประตูนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ สวยงามนะคะ ลูกค้า แทบไม่มีรอยเลยนะคะ มาชมด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ คันนี้นะคะ ก็มีสปอยเลอร์หลังมาให้นะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามมานะคะ เซ็นเซอร์หลังอีกสองจุดนะคะ ลูกค้า ถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในด้านหลังนะคะ ภายในนะคะ ก็ใส่ของได้เยอะนะคะ ลูกค้า พับเบาะลงไปได้นะคะ เพิ่มพื้นที่การใส่ของนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ เจ้าของคนเดิมนะคะ ติดแก๊ส แอล พี จี มาด้วยนะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ ลูกค้า ภายในตัวรถนะคะ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังแท้นะคะ สีเบจนะคะ ลูกค้ากว้างขวางมากๆนะคะ นั่งได้เจ็ดที่นั่งด้วยกันนะคะ ลูกค้า ค่ะตอนนี้นะคะเมย์เข้ามานั่งในตัวรถแล้วนะคะ ภายในตัวรถนะคะ กว้างมากๆนะคะ ลูกค้าพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยสี่ก้านนะคะ หุ้มด้วยหนังนะคะ ลูกค้าสวยงามมากๆค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าคนเดิมนะคะเขาแต่งเครื่องเสียงมาแล้วนะคะ ลูกค้ามานะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันตรงที่หน้าจอกันต่อค่ะ หน้าจอนะคะคันนี้นะคะเขาก็มีฟังก์ชันที่ทันสมัยมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเจ้าของคนเดิมเขาก็ไปติดมานะคะ คันนี้ก็รองรับ YouTube ได้นะคะ หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ลูกค้าก็สามารถโหลดมาได้เลยผ่าน Play Store นะคะ คันนี้ก็มีระบบนำทางมาให้ด้วยนะคะ Google Map เลยนะคะ ลูกค้า สะดวกสบายมากๆนะคะ ลูกค้าถึงรถจะปีเก่านะคะ แต่ก็ไม่ตกเทรนนะคะ ลูกค้า แอร์ของเขานะคะ ก็เป็นแอร์แบบปรับ manual นะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า คอนโซลหน้านะคะ ตกแต่งสีดำนะคะ ลูกค้า เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากได้ชมเจ้า Space Wagon คันนี้ไปนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าเขาก็เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะคะ ในยุคนั้นนะคะ ลูกค้าและยุคนี้นะคะก็มีคนใช้งานอยู่นะคะ เพราะว่าสภาพนะคะ เครื่องยนต์เขาก็ยังคงความเป็น Space Wagon อยู่ค่ะ คันนี้นะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ ลูกค้า สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้านี้นะคะ
คัน
ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เรื่องจมน้ำไหมมีอุบัติเหตุหรือเปล่ารถปีเก่าแบบนี้นะคะ ทางเรานะคะมีใบตรวจสอบโครงสร้างสภาพตัวถังนะคะ มอบให้กับลูกค้าก่อนส่งมอบรถด้วยนะคะ ลูกค้าไว้ใจเราได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดูรถไม่เป็นก็ซื้อกับเราได้นะคะ และหากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ก็ติดต่อมีได้นะคะ ที่เบอร์ด้านล่างค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ อยากติดตามรถใหม่อัปเดตทุกวันนะคะ ก็ติดต่อได้ตามที่ช่องทาง Facebook ไอ จี TikTok นะคะ search ไปว่าเมย์ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทรานะคะ เมย์ก็จะอัปเดตรถใหม่ให้คุณลูกค้าทุกวันเลยค่ะสำหรับวันนี้เมย์ขอลาไปก่อนแล้วพบกับเมย์ได้ใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ